เสียดายมากค่ะ เลิกกันแล้วเอมิราอุตส่าห์สู้กันมา แฟนๆช็อกเพิ่งเข้าพิธีหมั้นเมื่อปีที่แล้ว เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับสาวเอมิราอดีตภรรยาของครูไพบูลย์แสงเดือน ที่ได้พบรักครั้งใหม่กับปุ๊บปั๊บหนุ่มนอกวงการและเข้าพิธีหมั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า ที่ผ่านมานี้ แต่ล่าสุดนั้นมีแฟนคลับสงสัยค่ะ เมื่อเข้าไปสอบถามเอมิราหลังเห็นมีคลิปกับแฟนหนุ่ม โดยชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปถามว่าน้องเอเลิกกับแฟนแล้วหรอคะ ขอถามนะคะ คนนี้แฟนใหม่น้องเอใช่ไหม เห็นอยู่ด้วยกันตลอดเลยสงสัยมาสักพักแล้ว ทางด้านเอมิราก็ตอบกลับว่า หนูเลิกกับปุ๊บเลิกกันสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามก็เป็นกำลังใจให้กับทางคู่ด้วยค่ะ